อันนี้ผู้ว่าหม่อมหลวงเนี่ย แกจะมากวาดล้างสนามหลวงเนี่ย และแกรู้หรือเปล่าว่า แกเกิดมาจากไหน แกเกิดมาจากโลก และแกทำไมต้องมากวาดล้างเขา อันนี้มันก็ อารมณ์มารวยกันได้ คือว่าช่วยๆกันไป ชีวิตนี้ต้องพึ่งพาอาศัยกัน
อยากพูดอะไรถึงผู้ว่ากทมบ้างครับ
ขอผู้ว่ากทมก็เห็นใจชาวบ้านมั่งสิ ผู้ว่านี่ ท่านผู้ว่าเนี่ยมีเงินกินมีเงินเดือน แต่พวกผมเนี่ย กินไร ต้องหาเช้ากินค่ำ แล้วแกมาไล่ มาสาดตรง ผมต้องวิ่งกระเซิงกระเซิงกว่าจะหากินได้โอ้โห โน่นบ่ายสาม แล้ว แกคิดว่า เมืองไทยเข้มแข็งเหรอไอ้อภิสิทธิ์พูดว่า ประเทศไทยเข้มแข็ง
มีอะไรจะฝากถึงผู้ว่าไหม
ผู้ว่าก็ อย่าไปคิดทำลายเขา แล้วผู้ว่าก็ให้โอกาสเขามั่งเขาหากินเขาก็หาอยู่ตรงนี้ และผู้ว่าผู้ว่าเพิ่งมา ผู้ว่าเนี่ยผู้ว่ายังไม่รู้ว่าเขาอยู่กันเป็นสิบปี และผู้ว่าเพิ่งมาแค่เขาเลือกตั้งท่านมา แล้วแกมาเอ้ยอย่างงี้ไม่ได้เว้ยอย่างงี้ไม่ได้หรอกครับ ผู้ว่า ต้องฟัง ข้าราชการ แล้วข้าราชการเนี่ย ถ้าทำ โดนเนี่ย พูดไม่ออกแล้ว
อยากจะให้เขาจัดระเบียบสนามหลวงยังไงบ้าง
อ๋อ อ๋อนี่มัน เบียบสนามระเบียบสนามหลวงนี่ก็ต้องเป็นเส้นทางเดินแล้วก็ต้องเว้นวรรค
เคยจัดมารอบแล้วปูหญ้าพูดไป
เว้นวรรค ระเบียบสนามหลวงเว้นวรรคแล้วก็ ช่วงหนึ่งเป็นช่วงหนึ่งแล้วก็ ตัวนี้ก็ไม่มีห้ามใครไปยุ่ง ไม่ห้ามไปยุ่งคือว่า